สวัสดีค่ะกำลังกลายเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมีเดียอย่างมากมายสำหรับลุคสุดจึ้งกับภาพทีเซอร์แรกของ LISA ที่เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตอึ้งไปทั่วโลกกับลุคสุดแซ่บของเธอ ที่งานนี้ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาพโปสเตอร์ทีเซอร์แรกกินเรียบกินขาดชนะขาดลอย กับลุคนี้ที่อินเตอร์แบบสุดๆ หลังจากที่ LISA ออกมายืนยันว่าเธอกำลังจะปล่อยงานเพลงโซโล่เดี่ยว Rockstar ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ งานนี้ทำเอาแฟนๆทั่วโลกถูกอกถูกใจไปตามๆกัน กับการปักวันอย่างชัดเจน เดินหน้าโปรโมทรวดเร็วแบบสับๆ ฉบับอินเตอร์ ที่ไม่ต้องรอแล้วรอเล่าเหมือนตอนครั้งที่ยังอยู่กับค่ายเก่าอย่าง วาย จี Entertainment หลังจากที่ LISA ได้ออกอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอ เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ทำให้กลายเป็นไวรัลไปทั่วบ้านทั่วเมือง แน่นอนว่าผลงานโซโล่เดี่ยวของ LISA ที่ผ่านมาประสบความสำเร็จอย่างมากมาย และเป็นสิ่งแสดงให้เห็นว่าเธอสามารถก้าวข้ามคำว่า K-pop ไปเป็นที่เรียบร้อย ด้วยสไตล์การร้องการเต้นของ LISA ที่เกินเบอร์ K-pop ทำให้เธอได้ก้าวเข้าสู่วงการศิลปินระดับโลก โดย RCA Records ซึ่งงานนี้ทางค่ายเองก็เริ่มเดินเกมโปรโมทแล้วเช่นเดียวกัน และเมื่อภาพโปสเตอร์ทีเซอร์ของ LISA ถูกปล่อยออกมา ด้วยลุคสุดแซ่บแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้แฟนๆนั่งไม่ติด แล้วรอกันอย่างใจจดใจจ่อ และอยากให้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนอย่างรวดเร็ว LISA ได้แสดงให้คนทั่วโลกเห็นว่า ถึงแม้ว่าเธอจะมาจาก K-pop แต่ตอนนี้เธอกลับไม่เหลือร่องรอยของความเป็น K-pop LISA สลัดมันออกได้อย่างหมดจดกับความกล้าที่จะเฉิดฉายในลุคใหม่ นอกจากผิวสีแทน ทรงผม wolf cut ซึ่งแอดอยากจะบอกว่าทรงผมทรงนี้จะต้องกลับมาฮอตฮิตอีกครั้งอย่างแน่นอน โปสเตอร์ทีเซอร์ที่ปล่อยออกมาเป็นความลงตัวของผิวสีแทนและทรงผมของเธอ ที่ทำให้ดูโดดเด่นมากๆ นอกจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้ว แฟนๆทั่วโลกต่างชื่นชม LISA ถึง inner อินใจฉบับ global ที่ดูยังไงยังไงก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอเคยเป็นศิลปินเคป๊อปมาก่อน สีหน้าและแววตาที่เปี่ยมล้นไปด้วยความท้าทายและทรงพลังของเธอ ยิ่งทำให้แฟนๆถึงกับแทบจะทนไม่ไหว ที่จะได้เห็นผลงานเพลงใหม่ของ LISA ที่กำลังจะเปิดตัว ความล้ำสมัยในการแต่งกายของ LISA ยิ่งทำให้เธอกลายเป็นศิลปินที่ทั่วโลกต่างจับตามอง เมื่อเธอสามารถนำทุกอย่างเข้ามาปรับใช้ในอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของเธอที่กำลังจะมีขึ้น และแน่นอนนะคะเพื่อนๆ งานนี้นอกจากทั่วโลกจะชื่นชมในภาพโปสเตอร์ของ LISA ที่ทำออกมาดีออกมาถึงกับลุคอินเตอร์เพลงอินเตอร์ แต่แต่แต่ก็มีคนดิ้นไม่น้อยกับการได้เห็นโปสเตอร์ทีเซอร์ของ LISA และแน่นอนที่อาการหนักที่สุดน่าจะเป็น K-net หรือชาวเน็ตประเทศเกาหลีใต้ ที่เรียกได้ว่าออกมาวิจารณ์กันดุเดือด วิจารณ์กันสนั่น ถึงลุคของ LISA ที่ดูแล้วไม่โอเคไม่สมควร เพราะดูไม่แพง ซึ่งจริงๆแล้วแอดอยากจะบอกว่าชาวเน็ตประเทศเกาหลีใต้ ยังคงเป็นอะไรที่ยึดติดกับสไตล์เดิมๆของ เคป๊อป เสมอ แล้วส่วนมากก็ไม่ได้เปิดใจให้สไตล์อื่นๆด้วย และตอนนี้ LISA ไม่ได้อยู่ในวงการเพลง เคป๊อป แล้ว แต่เธอกลายเป็น pop star สาวในวงการเพลงระดับโลก ที่เรียกได้ว่ามันเกินคำว่า เคป๊อป มานานมากแล้ว และไม่เคยมีศิลปิน เคป๊อป คนไหนที่จะไปถึงจุดที่เธอยืนอยู่ณตอนนี้ แล้วส่วนมาก K-net ก็มักจะชื่นชอบศิลปินที่เป็นชาวเกาหลีใต้ ซึ่งเรื่องนี้แอดมองว่าค่อนข้างยากมากที่ K-net จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แต่ก็ยังมี K-net บางกลุ่มนะคะที่เป็นแฟนคลับของ LISA ที่ชื่นชมในความทำเท่ทำถึงของเธอกับโปสเตอร์ teaser แรก ซึ่งแสดงความคิดเห็นไว้ว่าเห็นตอนแรกมีอึ้ง แต่เมื่อมองไปนานๆกลับมองไม่เบื่อ LISA เป็นศิลปินที่มี inner สูงมากๆ ภาพของเธอยังส่งผ่านความรู้สึกออกมาในความเป็น Rockstar ได้อย่างไร้ที่ติ ซึ่งแอดมองว่านี่ขนาดเป็นแค่ลุคแรกนะทุกคน ที่มีโปสเตอร์ teaser ออกมา แอดว่าต้องมีอีกหลากหลายลุคที่เราจะได้เห็นในอัลบั้มเดี่ยวที่สองของ LISA นี่แค่ลุคแรกก็ทำให้ปั่นป่วนกันทั่วโลกขนาดนี้ แล้วแอดรู้สึกชอบภาพโปสเตอร์ teaser นี้มากๆ นอกจากองค์ประกอบจะครบแล้วรู้สึกว่าพอเห็นภาพนี้ รับรู้ได้ถึงความ swag ความเป็นร็อก ความเท่ ที่ LISA ตั้งใจ present ออกมาให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็นความเป็นร็อกเกอร์สาวฉบับเธอและอย่างที่เราทราบกันดี ว่า LISA เป็นศิลปินที่กล้ามากๆ เธอสามารถกล้าปรับเปลี่ยนลุคเสมอ ไม่มีขีดจำกัด และไม่ยึดติดกับสไตล์ใดสไตล์หนึ่ง เป็นคนดังที่กล้าเสี่ยงกับลุคใหม่ๆ กล้าออกจาก safe zone และมองว่าทุกอย่างเป็นเรื่องท้าทายและมีความสุขที่จะได้ทำ ซึ่งแฟนคลับเองก็ชื่นชอบเสมอ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าการเป็นแฟนคลับของ LISA เนี่ยทำให้เราได้ตื่นเต้นกันตลอดเวลา LISA มีเซอร์ไพรส์แฟนๆเสมอและปรับเปลี่ยนลุคที่หลากหลาย ให้แฟนๆได้เห็นและลุ้นกันตลอด โดยเฉพาะทำออกมาแล้วดีงามทำถึงทำถูกทุกลุคก็คิดดูสิคะเพื่อนๆ ถ้าทำไม่ถึงจะถูกจับตามอง และเป็นที่พูดถึงในโซเชียลมีเดียกันขนาดนี้หรอคะ โดยเฉพาะสื่อที่มีการนำเสนอลุค Rockstar สาวฉบับ LISA กับโปสเตอร์ teaser แรกของเธอ ที่ได้รับความสนใจจากแฟนๆทั่วโลกอย่างมากมายมหาศาล ซึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ถูกใจ K-net และแฟนๆฝั่งเอเชียบางคนที่ยังชื่นชอบค่านิยมแบบ Beauty Standard สำหรับศิลปิน เคป๊อปที่ต้องมีผิวขาวๆ แก้มชมพู น่ารักสดใส ซึ่งติดภาพนั้นอยู่ จึงทำให้บางคนไม่ชอบลุคนี้ของ LISA แต่แต่แต่ลุคนี้ของเธอกลับโดนใจฝั่งอินเตอร์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาบราซิล คือได้รับคำชื่นชมแบบถล่มทลาย LISA ได้รับคำชมอย่างมากมาย ว่าทำถึงตีโจทย์แตกสำหรับโจทย์การเป็น Rockstar สาว และแน่นอนนะคะเพื่อนๆแอดเชื่อว่า LISA และทีมงานของเธอต้องทำการบ้านมาเป็นอย่างดี ว่าจะตีตลาดฝั่งไหน และความเป็นซุปตาระดับโลก ไม่ว่าจะแต่งแนวไหนต้องเอาอยู่ทำถึงทำถูกทุกแนว ซึ่งเธอเองก็เป็นศิลปินคนดังที่แต่งแนวไหนก็ปังเสมอ และถึงแม้ว่าชาวเน็ตบางคนจะตัดสินเธอจากภาพโปสเตอร์ teaser เพียงแค่ภาพเดียว ก็ใจเย็นๆกันก่อนนะคะทุกคน แอดว่ายังมีอีกหลายลุคที่เราจะได้เห็นใน เอ็ม วี ของเธอแน่นอนนอกจากนี้นะคะก็มีข่าวลือวงในฝั่งอินเตอร์ ว่า LISA กำลังเดินทางไปทำงานเพลงกับโรซาเลีย และจะมีการถ่ายทำ เอ็ม วี ของ LISA โรซาเลียในสัปดาห์หน้า ก่อนที่เธอจะเดินทางต่อไปยังอเมริกา เพื่อโปรโมทอัลบั้มเดี่ยวของเธอ ในขณะที่อัปเดตข่าวทางแม่บาจีนกันบ้างนะคะเพื่อนๆ แฟนคลับของ LISA ที่ประเทศจีน ต่างให้ความสำคัญกับอัลบั้มที่สองของ LISA มากๆ โดยแม่บาจีนมีการผนึกกำลังอย่างเหนียวแน่น และสั่งจอง Rockstar มากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งบน คิว คิว Music ประเทศจีน ซึ่งแน่นอนว่าแม่บา ห้าเจ็ดห้าแปด ยังคง support LISA เสมอ โดยเฉพาะอัลบั้มโซโล่เดี่ยวของ LISA ที่เรียกได้ว่าแม่บาพร้อม support กันแบบสุดๆ โดยเฉพาะตอนนี้ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าจะเป็นเพียงซิงเกิลหรือว่าอัลบั้มเต็ม แต่ที่แน่ๆยอดจองในประเทศจีนผ่านทาง คิว คิว Music ก็มีอย่างต่อเนื่องแบบถล่มทลาย นอกจากนี้นะคะ แอดขออัปเดตข่าวดีๆ ที่แอบกรี๊ดหนักมาก เมื่อทางเดนทิสเต้ปิดดีล LISA ให้เธอนั่งเป็น Global Brand Ambassador ด้วยค่าตัวถึง สี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และคาดว่า LISA จะเปิดตัวแคมเปญใหม่ ร่วมกับเดนทิสเต้ในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ในขณะที่มีข่าวลือหนักมาก ว่ามีแบรนด์ดังกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ ที่มีการยื่นข้อเสนอเพื่อต้องการคว้าตัว LISA ให้มานั่งเป็น จี บี เอ ของแบรนด์ แต่แต่แต่ตอนนี้มีเพียงเดนทิสเต้เท่านั้นที่สามารถปิดดีลกับ LISA ได้ โดยการเจรจามีขึ้นภายหลังจากที่ LISA สิ้นสุดสัญญากับทางค่าย วาย จี Entertainment โดยเดนทิสเต้เลือก LISA เข้ามาเป็น Global Brand Ambassador ในครั้งนี้ เพื่อต้องการต่อยอดความสำเร็จ หลังจากที่ทางแบรนด์ได้ร่วมงานกับ LISA ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนทำให้ยอดขายของเดนทิสเต้มีเพิ่มขึ้นสูงมาก ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก โดยในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางแบรนด์เตรียมขยายตลาดไปยังอเมริกาและยุโรป และ LISA ก็กำลังจะมีการ comeback อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ด้วย ก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นกันมากๆนะคะ ที่เราจะได้ฟังเพลงใหม่ของ LISA กันแล้วนะทุกคน ก็อดใจรอกันอีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ